ให้ฉันดีแค่ไหนมันก็ไม่มีความหมาย
ก็มึงผิดเองนี่อีคิริน
ก็เราบอกว่าเราไม่ได้ทำ เธอไม่ฟังเราเลย เธอไม่รู้สึกใจเราบ้างเหรอ เหมือนเราไม่มีหัวใจเลยใช่ไหมฮะ เราบอกว่าเราไม่ได้ทำเธอก็ยังจะมาซ้ำเติมเราอีก พอวางวินร้องไห้เธอก็บอกพอเราร้องไห้เธอก็ด่า เธอรักเพื่อนไม่เท่ากันหอนาจารย์หรือ เพราะเรานิสัยไม่ดี เราไม่ได้ทำก็บอกอยู่เป็นอะไรกันมากไหมฮะ พอเราอยากได้อะไรเธอก็ไม่ให้แล้วด่าเรา แต่พอวาวินเธอก็ซื้อให้ ทั้งที่วาวินไม่ได้ช่วยถูพื้นแต่เราช่วยไง วาวินมันมีอะไรดีกว่าเราตรงไหน
เออใช่มันมีอะไรดีกว่าคิริน
ก็นิสัยไง
วาวินเข้าใจง่ายไม่เหมือนเธอ ทุกคนเรามีอะไรจะสารภาพ คือเราทำโทรศัพท์ของเราแตกเอง
ทำแบบนี้ทำไมอะฮะ
เธอนิสัยแย่มากเลย
ก็คิรินนิสัยดีกว่าเราก็เลยคิดว่าเธอจะไม่รักเราแล้ว
ฟังนะวาวินเรารักเพื่อนทุกคน
ขอโทษนะคิริน
ได้แต่รอบหน้ามีอีกเราจะไม่ให้อภัย เปิดเพลงมิตรภาพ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  สัญญากันหมายว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
วงเล็บเปิดขี้เกียจเอฟเฟกต์ตัวหนังสือวงเล็บปิด
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปไม่ว่าจะกี่ปี
เราก็จะเป็นเพื่อนกันตลอด
ไป ขอบคุณมากเลยนะทุกคนที่อยู่ด้วยกันนึกถึงตรงนี้ แม้ว่าจะมีสิ่งใดมาขีดกั้นขวาง แต่พลังแห่งมิตรภาพของเราก็ชนะมันได้เสมอ